ฮัลโหลมีรถมีรถลากไหม
ไหนคุยกับเจ้าของรถอ่ะ
รถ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 
เฮ้ยเขาจะเอารถใครไม่รู้มา
เนี่ยรถมันตก รถมันตกจะเอารถขึ้นมาดึงขึ้นเนี่ยลงที่เดิมเลยแต่ที่เดิมมัน
โบกรถหน่อยไอ้เต๋า
ตรงหน้าบ้านโอ๊ตหมายอ่ะ รถมันตกไปครึ่งคัน แล้วมีรถพวกนี้ป่ะรถรถพวกบีอะไรมีเบอร์โทรป่ะ
มองไม่เห็นเว้ย
ดึงเนี่ย รถกระบะเด็
นี่เขาติดเลย
นะ
เด็กมันรอมึงอยู่อะ
ทางก่อนถึงไปไปบ่อจ่าตรงสะพานเล็กๆอ่ะ
ขึ้นเนาะ
ตรงตรงบ้านบ้านบ้านโอ๊ตหมายก็ถึงบ้านบ้านเนี่ย
มานี่
ถ่าย
บอกหน้าบ้านรถหมายแหละ
เออล่วงไปครึ่งคันเหมือนรถเฮียตีล่วงอ่ะล่วงไปครึ่งคัน อีกครึ่งคันเกาะถนนอยู่
กินไหนกันมาเนี่ยพี่
เออใครรถเนี่ยวันนั้นไอ้ทีมเคยดึงขึ้นทีน่ะ ทีมอยู่เนี่ย
ผมติดคานเนี่ย ลงไปแล้วบ้านเนี่ย ไปเอกมา
มาเท่าไหร่โดนที่มา
เฮ้ยเดี๋ยวตามไป หรือไม่ก็ออกมากัน
ลงไม่ได้ไง